ค่ะอีกรอบค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็มาเดินในตลาดนะคะ ก็ทุกคนก็สวมโควิดสวมแมสเนาะ ก็ยังป้องกันโควิดนะคะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยว แต่อาจยังจะไม่เยอะมากสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวฉันกำลังตามหา โอ้ ค่ะ บรรยากาศเนาะ ถึงคึกคักนะคะ
ขายของอยากได้กำไร กำไรลดได้เท่าไหร่นะ
เฮ้อสวัสดีเจ้า <laughs> เดี๋ยวกันขอ